นี่เก็บสะสมไว้นะครับหรือว่าพระเก่าที่บ้าน
ของเก่าที่บ้านค่ะไม่ได้
พระเก่า
ไม่ได้ มีอีกค่ะเดี๋ยวเขาไป
ได้ครับ
ไปหลายที่นะ
วันนี้เดี๋ยวมีตรงบางใหญ่อีกครับ
กลับวนกลับไปที่บ้าน
ใช่ครับ
นาเขาเปิดดูราคาใน Google มาบางส่วนอะไรเงี้ย
ได้ครับดีครับจะได้ทำการบ้านเราจะได้คุยกันรู้เรื่องครับจะได้
ใช่ ถ้าราคาโอเคกันก็จบ
เปิดระยะให้ผมได้ไม่งั้นก็ให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ใช่เพราะจะไปถามพี่อย่างเดียวพี่ก็มันก็นะแต่ราคามันก็ต้องทั้งสองฝ่ายนะประมาณนั้น
มันคุยกัน ใช่ครับ ใช่ครับถ้าลูกค้ามีราคาเปิดเราทำงานง่ายเลยครับเราต่อรองได้ครับ
ได้ครับ ได้ เบื้องต้นก็ประมาณนั้นว่าลองดูประมาณในเน็ตบ้างนะ
ได้ครับ
อีกนิดนึงให้นิดนึงไม่ปล่อยเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวแยกไว้ก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวเราค่อยมาจูนคุยกันอีกทีนะ
ได้ได้ เขาทำการบ้านไว้เหมือนกันแล้วก็ถามผู้รู้บางคนที่ว่าท่านดูให้อะไรเงี้ยแล้วท่านก็จะบอก
ดีครับ ครับ ผมชอบอย่างนี้ผมชอบมากผมชอบมากกว่ามันคุยราคากันง่ายกว่าครับ พ่อเชื้อครับพ่อเชื้อหมายเลข7ครับ ไม่ดีครับผมชอบอย่างนี้ผมชอบครับ
จดมาเลย ดีครับง่ายดี
มันง่ายดีมันไม่ต้องอะไรนั่นมากมาย
ใช่ครับ
เพราะเชื้อนี่1,000ได้ไหม
ได้ครับขายได้1,000 บาทพ่อเชื้อ
ผมแสดงว่าพี่เนี่ย พระนี่รับหลายอย่างนี่แสดงว่าดู
ก็ผมเล่นหน้าลายครับผมเล่นหน้าลาย พ่อเนื่องอะครับ22 23
หลวงพ่อเนื่อง
ดูแต่สภาพมันนั่นนะ
หลวงพ่อเนื่องเนี่ย ก็
ดูแต่สภาพมันนั่นนะพี่ลองดูสภาพครับ
หลวงพ่อเนื่องหลวงพ่อเนื่อง
22 23
หลวงพ่อเนื่องสภาพ
มันไปเยอะนะสภาพไปเยอะสวยๆหลักหมื่นครับสวยๆประมาณ20,000 บาท
แต่หลวงพ่อเนื่องเนี่ยมันมีทั้ง
นอบนใช่
นอบนกับตัวปั๊มแต่ตัวนี้จะนั่นกว่าใช่ไหม
นอบนนอสังกติ ตัวนี้แพงกว่าครับ
ตัวนี้แพงกว่า
ใช่ครับแต่มันต้องขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะ อันนี้คือสภาพเขาใช้ผิวเปิดมาทั้งสองเหรียญแล้วครับ
แต่อันนี้ตีเท่าไหร่อะถามก่อนเพราะว่าไม่รู้แต่ถ้า
เอาตรงๆนะสองเหรียญเนี้ยมันอยู่ได้แค่หลักพัน
ก็หรอ
พันไม่เยอะครับเก็บไว้ก่อนก็ได้นะเหรียญเนี้ยครับนอบนอย่างเงี้ยสวยๆ30,000 บาท อันนี้สวยๆ20,000 บาทแต่เนื่องจากสภาพอะครับสภาพเขาไปเยอะมากเขาผ่านการใช้
ใช้งาน
เพราะว่าใช้งานเยอะ
งานมา
ที่สวยนี่คือแบบ
ใช่ครับ ครับเป็นลมดำพระรุ่นนี้จะเป็นลมดำอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับอย่างนี้ถือว่าลมดำยังโอเค รถเชื้อ คอมพิว มอง 73,000ครับ
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วจ้า ค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับพี่
ค่ะดีค่ะ
ครับพี่ครับเดี๋ยวจะมีอะไรถ้ามีอะไรเดี๋ยวทักไป
อย่างนี้ดี ได้ครับผมว่ามีอีกเยอะเลยแหละต้องมีเยอะแน่เลย
ค่ะ
13,000 ครับ
เอ้ย 3,000
มือ 3 พัน
13,000
ลอตเตอรี่ก็ไปนั่น 13,000เท่านั้น
แบ่งกันเถอะ
อันนี้เดี๋ยวโอนเพิ่มนะครับ
ได้ค่ะ
โอนเพิ่มอีก13,000ครับ
13,000ค่ะ